ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ โจทย์ให้หา cos ห้าพายส่วนสิบสอง ยกกำลังสี่ลบด้วย sin ห้าพายส่วนสิบสอง ยกกำลังสี่ เราจะใช้สมบัติต่างๆของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ในการทำโจทย์ข้อนี้ ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวตั้งกันก่อน cos ห้าพาย ส่วนสิบสอง ยกกำลังสองเราสามารถเขียนได้ ว่า cos ห้าพาย ส่วนสิบสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองด้านหลังก็เหมือนกัน หลังจากนั้น เราก็ใช้สมบัติของ ผลต่างกำลังสอง ซึ่งมีสูตรอยู่ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังวงเล็บหนึ่งส่วนอีกวงเล็บส่วนอีกวงเล็บหนึ่งก็จะเท่ากับ หน้าบวกหลัง ดังนั้นเราก็จะได้ cos ห้าพายส่วนสิบสองยกกำลังสองลบด้วย sin ห้าพายส่วนสิบสองยกกำลังสองคูณกับ cos ห้าพายส่วนสิบสองยกกำลังสองบวก sin ห้าพายส่วนสิบสองยกกำลังสอง วงเล็บหน้าเนี่ยเราใช้สมบัติของ cos มุมสองเท่า เราก็จะได้ว่า cos สองเท่าของห้าพายส่วนสิบสองส่วนด้านหลัง ใช้สมบัติเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติได้หนึ่ง cos สอง ห้าพายส่วนสิบสองเราตัดทอนเราก็จะได้ว่า cos ห้าพายส่วนหก ซึ่ง cos ห้าพายส่วนหกเนี่ย ตกอยู่ใน quadrant ที่สอง ห้าพายส่วนสิบหก ห้าพายส่วนหกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบองศา ก็คือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยสามสิบ นั่นก็คือ cos สามสิบนั่นเอง แต่ว่าใน quadrant ที่สองนะครับ cos จะติดลบ cos สามสิบก็คือ root สามส่วนสอง ดังนั้น คำตอบของข้อนี้จะเท่ากับลบ root สามส่วนสองตอบข้อหนึ่งนะครับ